หลายคนที่ติดตามเกมลูกหนังเมืองผู้ดีมาอย่างยาวนานคงทราบกันดีว่าการพบกันของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบหงส์แดงลิเวอร์พูลถือเป็นเกมลูกหนังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเกาะอังกฤษ ดังที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันตำนานกุนซือแห่งโอลด์แทฟฟอร์ดได้เคยกล่าวเอาไว้ว่า การพบกันของทั้งสองทีมคือเกมแห่งฤดูกาลเพราะมันคือการพบกันของสองสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดบนประวัติศาสตร์ลูกหนังแห่งเกาะอังกฤษ และอาจรวมไปถึง2ทีมที่มีฐานแฟนบอลมากที่สุดในโลกอีกด้วย 121 คือจำนวนรวมถ้วยแชมป์ที่ทั้งสองทีมผลัดกันครองความยิ่งใหญ่บนถนนสายลูกหนังต่างๆ โดยแบ่งเป็นของทีมจากถิ่นเมอร์ซีไซด์จำนวน 59 ครั้ง และยอดทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ 62 ครั้ง ซึ่งหลายคนนิยามกันว่ามันเป็นเกมการแข่งขันที่มีอะไรมากกว่าเกมฟุตบอลเพียงหนึ่งเกม ตำนานการชิงดีชิงเด่นของทั้งสองสโมสรที่ได้กลายมาเป็นคู่อริตลอดกาล อาจต้องย้อนหน้าประวัติศาสตร์ไปที่ศตวรรษที่ 18-19 ซึ่งเป็นช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมของประเทศอังกฤษ โดยลิเวอร์พูลถือได้ว่าเป็นเมืองท่าอันดับต้นๆของโลก ในขณะที่เมืองแมนเชสเตอร์ก็กำลังเฟื่องฟูสุดขีดในด้านอุตสาหกรรม ทว่าสินค้าต่างๆของพวกเขาผ่านทางเรือเท่านั้น ทำให้ต้องเสียค่าธรรมเนียมมหาศาลให้แก่ทางเมืองลิเวอร์พูล สภาเมืองแมนเชสเตอร์จึงตัดสินใจขุดลอกคลองเดินเรือเมืองแมนเชสเตอร์ และเปิดใช้อย่างเป็นทางการในปี 1894 เป็นเหตุให้เรือสินค้าสามารถเดินทางไปยังท่าเรือเมืองแมนเชสเตอร์ได้โดยตรง ทำให้เศรษฐกิจในเมืองลิเวอร์พูลซบเซาลงไปและชาวเมืองตกงานเป็นจำนวนมาก นับเป็นสาเหตุที่ทำให้ทั้งสองเมืองกลายมาเป็นคู่อริกันอย่างสิ้นเชิง บนสงครามแห่งเกมฟุตบอลทั้งสองสโมสรก้าวมาเป็นมหาอำนาจในเวลาใกล้เคียงกัน ทีมดังจากถิ่นเมอร์ซีไซด์คว้าแชมป์ลีกสูงสุดครั้งแรกในปี 1900 ถึง 1901 ขณะที่ฝั่งยูไนเต็ดทำได้ในเวลา 7 ปีต่อมา จากนั้นในช่วงกลางยุค 60 ทั้งสองทีมก็กลายมาเป็นคู่อริกันอย่างสิ้นเชิง โดยยุคนั้นปรมาจารย์ลูกหนังของลิเวอร์พูลอย่างบิลแชงลีย์ต้องขับเคี่ยวความเป็นหนึ่งแดนผู้ดีกับเซอร์แมตต์บัสบี้ตำนานกุนซือของยูไนเต็ดโดยทั้งสองทีมผลัดกันเป็นแชมป์เพียง 2 ทีมเท่านั้นในปี 1963 ถึง 1967 และจากสาเหตุข้างต้นทำให้ชาวลิเวอร์พัตเลียนและชาวแมนคูเนียนเป็นคู่ปรับในเกมลูกหนังไปโดยปริยายเพราะฟุตบอลเป็นกีฬาอันดับหนึ่งของแดนผู้ดี แม้ว่าทางยูไนเต็ดของเซอร์แมตต์บัสบี้จะสร้างผลงานระดับ masterpiece เมื่อประกาศศักดาเป็นเจ้ายุโรปในปี 1968 แต่ทว่า1ปีต่อมาหลังจากที่เซอร์แมตต์บัสบี้ได้ก้าวลงจากหัวเรือใหญ่ของถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตกต่ำอย่างน่าใจหาย สวนทางกับลิเวอร์พูลที่เถลิงบัลลังก์แชมป์ก้าวเป็นเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษอย่างแท้จริง โดยเฉพาะทศวรรษที่ 70 และ 80 ภายใต้การคุมทัพของยอดกุนซือไล่ตั้งแต่บิลแชงลีย์ บ๊อบเพลสลีย์ไปจนถึงโจเฟแกน ทีมดังแห่งถิ่นเมอร์ซี่ไซด์สามารถลั่นกลองแชมป์ลีกสูงสุดได้ถึง 11 ครั้ง บวกกับแชมป์ยูโรเปียนคัพอีก 4 สมัย จนได้รับการขนานนามว่าเป็น Red Machine หรือเครื่องจักรสีแดง จากการเล่นที่บดขยี้คู่แข่ง โดยไม่มีใครเอะใจว่าการเปลี่ยนแปลงบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น เมื่อชายนามอเล็กซ์เฟอร์กูสันเดินเข้าสู่ชายคาโอลด์แทฟฟอร์ดที่ร้างราจากการเป็นแชมป์ลีกสูงสุดตั้งแต่ปี 1986 จนกระทั่งในฤดูกาล 1992 ถึง 1993 ได้มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างจากลีกเดิมมาเป็นพรีเมียร์ลีกและปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การฟูมฟักของอเล็กซ์เฟอร์กูสันพวกเขาก็ได้เถลิงบัลลังก์แชมป์เป็นลีกสูงสุดได้ทันที สิ้นสุดการรอคอยของสาวกเรดเดวิลที่ยาวนานถึง 26 ปี และนั่นคือปฐมบทที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขั้วมหาอำนาจลูกหนังบนเกาะอังกฤษ เพราะตลอดการคุมทัพของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันภายใต้ขุนพลนามกระเดื่อง ไล่ตั้งแต่เอริกคันโตนาเหล่าแข้ง Class of 92 จนถึงหัวหอกจอมถล่มประตูโรบินฟานเพอร์ซี่ ยูไนเต็ดสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองถึง 13 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก 2 สมัย และยังไม่นับแชมป์อื่นๆ อีกมากมาย และปัจจุบันยูไนเต็ดกลายเป็นทีมที่ครองแชมป์ลีกสูงสุดถึง 20 สมัย ปล่อยให้หงส์แดงลิเวอร์พูลคู่แค้นตลอดกาลกลายเป็นยักษ์หลับที่ไม่ได้สัมผัสแชมป์ลีกสูงสุดมานานกว่า 23 ปี แม้จะมีแชมป์อื่นๆ มาแทรกให้เหล่าสาวกเดอะค็อปได้ชื่นใจกันบ้าง แต่คงไม่มีความสำเร็จครั้งไหน ที่จะทำให้พวกเขาปลาบปลื้มไปกว่าการได้กลับมาเป็นเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษอีกครั้ง และวันที่ 16 มีนาคม มหากาพย์แห่งลูกหนังแดนผู้ดี ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลได้วนกลับมาอีกครั้งเป็นครั้งที่ 189 โดยครั้งนี้กลับมาเป็นคิวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องเปิด Theatre of Dream ต้อนรับอาคันตุกะจากลุ่มน้ำเมอร์ซีไซด์อย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลโดยพลพรรคเรดเดวิลภายใต้ The Chosen One เดวิดมอยส์ที่ถึงแม้จะโชว์ฟอร์มในฤดูกาลนี้อย่างน่าผิดหวัง แต่พวกเขาก็ยังเป็นก้างขวางคอชิ้นโตของเหล่าเดอะค็อปที่จะกลับสู่เส้นทางความยิ่งใหญ่อีกครั้ง ขณะที่หงส์แดงลิเวอร์พูลที่โชว์ฟอร์มร้อนแรงตั้งแต่ต้นฤดูกาลจนถึงขณะนี้ จากการช่วยกันถลุงประตูของสองยอดกองหน้าอย่างลุยส์โซเรสและแดเนียลสเตอร์ริดจ์ลิเวอร์พูลภายใต้การกุมบังเหียนของแบรนดอน โรเจอร์จะสามารถเถลิงอำนาจคืนสู่จุดสูงสุดของลีกเมืองผู้ดีได้หรือไม่ศึกแห่งศักดิ์ศรีเกมแดงเดือดนัดนี้ใครจะเป็นฝ่ายกำชัย ติดตามการถ่ายทอดสด 16 มีนาคม เวลา 20:30 น.ทางช่อง Stadium 1 ที่ CTS ที่นี่ที่เดียว